แต่แต่
อ๋อ
รถมันขึ้นมากันนะแม่
อืมไม่จะหมอกหมอกเอ้ยฝนด้วย
นั่นเนาะแต่แต่ตัวรถลงออกมา
โอ้แต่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 ลดลงโอ้
บางทีมันขึ้นมาไหวอะเนี่ยกำลังลงใหม่ๆเลยเนี่ยดูแล
โอ้แต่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 โอ้
ใหม่ๆจริงๆเลยนะ
ยังมีคนรอดอยู่
มีมันใจอันนี้
เอ้ เตยพูดมาก
มันใจเจ้านักมันให้อันนี้มาได้ขึ้นมาไหวอะ
อืม
อืม
ก็เลยหักลง
ค่อยๆค่อย
ดีกับรถไหลลงก็ต้องหาเข้าไอ้ถูกนะ
ๆเดี๋ยวจ้ะ
เอาเปิดไฟป่ะ
เปิดกันไหม
โอ้ตอนหน้านี่
โอ้โหสนุกสนาน ยิ่งกว่ามูเซอร์มาตรงเนี้ย
เออเรายกมือเนาะ
ไปสี่สิบมาได้นะไปสี่สิบมาได้นะ
มันได้แต่ว่าค่อย
ถ้าใครมาฟังก็ไปก่อนเลยเด้อ
ตามสบายไปยังไปยัง
ไป ขอไปเดียวละ มา
มันจะเจอมันจะเจอกลวยมา
เออ เอาไปเลยถ้าใครฟังก็ไปก่อน เรียนรู้ผู้เสียงงามๆเลยแล้วไปเถอะ นี่ไม่ได้แตะคันเร่งแล้วปล่อยยาวอย่างเดียวนะ มีตัวเบรกใหญ่
อ๋อกลวยไปแล้ว
ไวสัตว์ โอ้ตรงนี้เป็นตั้งเป็นพวกที่พักรถเห็นไปเลย
อืม ในช่วงนี้นี่มันต้องนี้นะ แต่ก่อนนี่ผมเคยใจกัน
มันต้องแปลงตังใหม่ตัดอุโมงค์อะเนาะแต่งอุโมงค์เข้าอะเนาะไม่สอนเนาะ
อืม
ตัดไปเลยดอยหลวงเนี่ยเจาะอุโมงค์ จบไป พอดีสีท่ามันแดดมันจะออกเลยอะ
มันมีแดดเลยอ่ะ
ก็มีเลยตรงไหนเลยแดดนะ
มาเจอเลย
หมดตับเลยอะ
มาเจอคำว่าความอบอุ่นแล้วนะ
<coughs> เนาะ ให้ไปถึงตากมันเลยนะ
เราจะไปหลบอยู่ที่ไหนกันในโม
ปับปะ ยอมเลยอะ
โอ้ทำงานอยู่ แปดโมงอะ
สนุกสนานไป
ขอมือ ขอแบตไปหมดก่อนนะแม่
เนี่ยเสียบนี่เลย ได้ได้อยู่นะของไอ้ต้นเนี่ย นี่เดี๋ยวมันก็เสียบไปเนี่ยใหญ่ต้นนะ ถ่ายตีได้ได้ปะ
มีมีเครื่องมา โอ้ยโอ้ยติด
โอ้ก้อนหินร่วงวะเนี่ย
ตรงบนหรือเปล่าลงจากตรงบนหรือเปล่าลงมา
น่าจะ ฝนมันตก
เออที่พวกมันทุกขนาดมันทำลง
โอ้ดูรถบรรทุกเนี่ยมันก็ไฟขึ้นพ้นดอยลวกได้
บอกเจาะเจาะภูเขา
ไอ้หิมชั่วโมงมันก็ขึ้นผ่านนี่นะ
เออ ว้าว เร็ว ยังพอเห็นอย่างว่า แม่ถ่ายคือจมจมไปถึงตากเลยวะ ฮะ